สวัสดีครับและสำหรับ การแสดงและการแนะนำสอนต่อไปนี้นะครับ เป็นเทคนิคการเปลี่ยนหน้าไพ่อีกแบบหนึ่ง ของนักมายากลในยุคคลาสสิก ชื่อคาดินี่ การแสดงต่อไปนี้เป็น trick shot ที่ไวและเกิดการลวงตามาก เพราะฉะนั้นอย่ากระพริบตานะครับไพ่เลขที่อยู่ตรงมือ จะเปลี่ยนหน้าได้แบบนี้ครับ การแสดงอันนี้นะครับ ใช้มุมสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าจะต้องใช้มุมในการเบี่ยงเบนการมอง วิธีก็คือเราจะต้องถือไพ่ให้เฉียง เข้าหาผู้ชม ไม่ใช่แบบนี้ให้เฉียงลักษณะนี้นะครับแต่ผมจะ แสดงในมุมที่นักแสดง เห็นนะครับ เคล็ดลับก็คือ2จังหวะ 1ใช้ นิ้ว กลางนิ้วนาง หนีบไพ่ขึ้นมา1ใบหรือมากกว่า แล้วก็เอา มือข้างขวาดันยก เอาไพ่ ใส่เข้าไปด้านล่างดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 2 แบบนี้ เวลาทำอย่าเกร็งเพราะไม่งั้นเวลาที่ไพ่ใบที่อยู่ในอุ้งมือกระดกอาจจะติดขึ้นมาหลายใบ ให้ใช้แรงแผ่วๆเบาๆนะครับ อย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นในขณะที่จะเอาไพ่ใบที่ถูกเปลี่ยนไปข้างล่างก็คือใช้นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางจับยกขึ้นเล็กน้อย แล้วง้างนิ้วที่เหลือเพื่อที่จะดันไพ่เข้าไปด้านล่างพร้อมกับดริปเปอร์ไพ่ลงมาเป็นการลวงตา ผมจะทำให้ดูในมุมที่ผู้ชมเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 2 3แบบนี้นะครับ เรียกว่าการเปลี่ยนไพ่แบบ คาดินี่ครับ อาจจะต้องใช้การฝึกฝนโดยความพยายาม แต่ได้รับความทึ่งเพราะว่า เป็นไพ่ธรรมดาที่สามารถหยิบจับสลับได้แล้วก็แสดงได้ ในทุกสถานที่เลยนะครับ